วิธีให้แฟนเก่าติดหนึบให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับทำชีวิตของคุณนะครับให้ดีขึ้นเป็น10เท่า100เท่านะครับให้คุณหล่อขึ้นสวยขึ้นนะครับรวยขึ้นครับมีความสุขขึ้นครับ เพราะคนจะไม่มีทางนะครับจะติดใครนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เขาคิดว่ามันไม่มีค่าสำหรับเขานะครับคนเราจะติดใครนะครับเขาต้องคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยมีค่าสำหรับเขาเสมอนะครับดังนั้นทำตัวเองให้มีค่าก่อนนะครับพัฒนาตัวเองก่อนนะครับให้ขึ้นไปนะครับเป็น10เท่า100เท่านะครับข้อที่2ครับถ้าเกิดเขาบล็อกให้คุณนะครับยังไงก็ต้องโพสต์ความก้าวหน้าของคุณในข้อที่1นะครับลงในโซเชียลนะครับเพราะว่าร้อยทั้งร้อยนะครับคนเราจะกลับมาส่องอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกังวลนะอยากให้เร็วขึ้นนะครับก็สามารถที่จะใช้เทคนิคเรียกว่าใช้สะพานเชื่อมนะครับหรือเทคนิค bridge นะครับคือให้เรานะครับไป add เพื่อนของเพื่อนเขานะครับแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับค่อยๆ add นะอย่าไป add ทีเดียวแบบว่าโอ้โหหลายๆคนนะครับเขาจะรู้แล้วเขาจะรู้สึกรำคาญนะครับให้อาจจะ add วันละคน2คนนะครับค่อยๆ add เพื่อนของเขาไปนะครับคนรอบข้างเขานะครับแล้วก็ให้เรานะครับค่อยๆนะครับค่อยๆเข้าไปกดไลค์ค่อยๆเข้าไปคอมเมนต์นะครับไม่ใช่โอ้กดวันเดียว100อันเพราะว่าคุณอยากจะเร่งให้เขานะครับ ขับมาสนใจคุณได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีการของคนที่ไม่ได้ใช้สมองส่วนตรรกะสมองมนุษย์นะครับในการดำเนินชีวิตครับ คุณจะไปใช้สมองอารมณ์ซึ่งเป็นสมองสัตว์เดรัจฉานนะครับในการดำเนินชีวิตครับอย่างเงี้ยจะไม่มีทางสำเร็จนะครับให้คุณนะครับค่อยๆไปกดไลค์เพื่อนของเขานะครับค่อยๆไปคอมเมนต์นะครับเพื่อนของเขานะถ้าเกิดเพื่อนเขามีอะไรดีหรืออะไรก็ค่อยๆเข้าไปคอมเมนต์นะครับการทำแบบนี้มันจะทำให้เฟซของคุณเนี่ยมันโชว์กับเขานะครับเขาก็อยากจะกลับมาส่องคุณเนาะนะครับถ้าเกิดคุณทำข้อแรกคุณต้องทำข้อแรกให้ได้ก่อนนะครับหรือนะครับถึงเขาไม่มาส่องเนี่ยแต่เพื่อนเขาเนี่ยก็จะเข้ามาดูเรานะครับเข้ามาดูเราพอเขาเห็นเราเปลี่ยนไปเพราะว่าเราได้พัฒนาตัวเองในข้อที่1แล้วนะครับเขาก็จะไปบอกเพื่อนของเขาเองนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปดูดิชีวิตมันโคตรดีขึ้นเลยมันแม่งโคตรสวยขึ้นเลยมันโคตรหล่อขึ้นมันโคตรรวยขึ้นเลยมันมีความสุขขึ้นมากเลยทำไมเดี๋ยวนี้ชีวิตมันดีจังลองเข้าไปดูหน่อยซิเขาก็จะไปเล่าให้ฟังอ่ะเดี๋ยวเขาอดไม่ได้ก็ต้องมาส่องคุณนะครับข้อที่3ครับถ้าคุณทำข้อที่1ได้ดีนะคราวนี้จะมีคนนะครับเริ่มมาคอมเมนต์ในคอมเมนต์ของคุณแล้วนะครับโพสต์ไหนที่คุณแบบหล่อสวยปังๆดูแพงดูรวยดูหรูนะครับจะเริ่มมีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วนะครับพอคนเข้ามาคอมเมนต์มากๆนะครับเอาเลือกโพสต์ที่มีคอมเมนต์มากๆนะให้คุณซ่อนโพสต์นะครับซ่อนโพสต์สัก 4-5 โพสต์นะครับ ซ่อนคอมเมนต์นะครับซ่อนคอมเมนต์สัก 4-5 คอมเมนต์นะครับแล้ว เวลาเขามาส่องนะครับเขาจะรู้สึกสงสัยเฮ้ยไอ้นี่มันคอมเมนต์อะไรวะทำไมต้อง ซ่อนด้วยนะครับเขาจะเริ่มระแวงแล้วนะครับเพราะว่าแฟนเก่าเนี่ยยังไงก็มองคนเก่าเป็นเหมือนของตายนะครับเป็นเหมือนของที่เขาเคยมีนะครับแต่ว่าที่เขาทิ้งไปเพราะว่ามันไม่มีค่าแล้วไงแต่ถ้าเกิดเขารู้สึกเริ่มคิดว่าคนเก่าเนี่ยเริ่มมีค่าแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดโดยเฉพาะนะถ้าเกิดคุณนะครับสามารถโพสต์ที่จะจี้ปมเขานะครับ จี้บุคลิก แล้วก็จี้ปมชีวิตของเขานะครับ อันนี้จะมีสอนอยู่ในคลาส Dark X สะกดจิตแฟนเก่าให้คลานกลับมานะครับ แบบนี้นะครับเวลาเขามาส่องนะเขาจะรู้สึกว่าคนเนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่ที่สุดในชีวิตเลย เพราะว่าวันๆคนเราเนี่ยวิ่งหาปมชีวิตนะครับ ถ้าเกิดคุณโพสต์แล้วตอบโจทย์ปมชีวิตเขาได้นะครับเขาจะรู้สึกสนใจคุณมากขึ้น แล้วยิ่งคุณทำให้เขาระแวงแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเสียคุณไปแล้วนี่คือปมชีวิตของฉันคราวเนี้ยพอคุณทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเขานะครับจะรู้สึกอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะทักเข้ามาหาคุณเองเขาอยากจะเข้ามาติดหนึบกับคุณเองเหมือนเดิมนะครับใครสนใจนะครับที่จะดึงแฟนเก่าให้คลานเข่ากลับมานะครับอย่าปล่อยไปนานนะครับเดี๋ยวเขาจะไปมีคนอื่นนะครับแล้วคุณก็จะน้ำตาเช็ดหัวเข่าไปตลอดชีวิตนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ